ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
ค่ะอยากสอบถามพี่วันนะคะว่า ธรรมข้อใดนะคะที่เหมาะสมกับตัวหนูค่ะพี่วัน
ค่ะ หนูบอก ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดขึ้นไปในใจนะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่บ้านเลขที่ที่เท่าไหร่ให้อธิษฐานขึ้นไปด้วยนะคะ เพราะว่าพยานข้างบน จะเป็นผู้ตอบให้เนาะพี่วันมีหน้าที่แค่น้อง รู้สึกว่าอยากให้พี่วันเนี่ยลองเชิญให้เพราะอยากบรรลุเร็ว ประมาณว่า ถูกจริตกับธรรมไหนถูกไหมคะน้องศรีอนัญญา
ค่ะพี่วัน
ค่ะ ตั้งจิตเลยนะคะ อิติติติเมตตาเมตตาเมตตาอิติติติเมตตาเมตตาเมตตาอิติติติเมตตาเมตตาเมตตาเจริญพรลูกรัก สำหรับลูกแล้ว เป็นสิ่งที่ลูกปฏิบัติมาเนิ่นนาน สิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นการถูกจริต และเป็นการถูกธรรมของลูกด้วยให้ลูกนั้นพิจารณา กฎของอริยสัจสี่นั่นคือการที่มีทุกข์ มีสมุทัยสาเหตุของการเกิดทุกข์และมีการปฏิบัติในสิ่งที่เรียกว่าเป็นสาย มรรคทั้ง8ทาง ให้เกิดขึ้นพร้อมกันและให้อยู่ในสิ่งที่ลูกพยายามพัฒนาตัวเองในเรื่องของอาชีพปัญญาศีลสมาธิ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ลูกนั้นได้คว้าสิ่งที่เรียกว่า นิโรธหรือการดับทุกข์หรือนิพพานนั่นเองลูกรักสิ่งนี้จะเหมาะสมและถูกจริตกับลูกเพราะฉะนั้นธรรมนี้ขอให้เป็นธรรมเอกสำหรับนำกันไปใช้ปฏิบัติพัฒนาตนในรูปฆราวาสก็จะบรรลุธรรมได้เร็วและก็จะมีอภิญญาญาณได้เช่นกันรักลูกขอให้ลูกนั้นเจริญสุขเจริญธรรมแล้วจงเป็นผู้ฝึกฝนการปล่อยวางสิ่งที่ยึดติดต่างๆให้ เลิกในการที่จะต้องอธิษฐานไปเกิดหรือให้ลบในสิ่งที่เรียกว่าคำใดที่อธิษฐานแล้วที่จะต้องไปเกิดยังที่ใดก็ตามขอให้ลูกนั้นยกเลิกคำอธิษฐานทั้งหมดขอให้เข้าสู่มรรคผลนิพพานฝ่ายเดียวเจริญพรลูกรัก สาธุสาธุสาธุ
กราบขอบพระคุณค่ะพี่วัน
เข้าใจเนาะ จ้ะของหนู
กราบขอบพระคุณ
ท่านให้เพิ่มมาจากคนอื่นตรง หนูต้องยกเลิกคำอธิษฐานจิตที่เคยอธิษฐาน ที่จะไปตรงนั้นตรงนี้ขอเหลือนิพพานที่เดียวนะ จ้ะ จะได้บวกกับจ้ะ
พี่วัน
หมดแล้วค่ะ ครบหกท่านแล้วนะคะ